โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเคป๊อปมานานมากๆมีผลงานมากมายแถมแฟนคลับอยู่ทั่วทุกมุมโลกไม่มีใครไม่รู้จักเธอสำหรับซอฮยอนวง Girls' Generation ตอนนี้นอกงานเพลงก็มีงานแสดงให้ติดตามกันตลอดและไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยคือความสวยและหุ่นแสน perfect ซึ่งเห็นเธอหุ่นดีแบบนี้แต่เบื้องหลังซอฮยอนได้เล่าให้ฟังว่ามันไม่ใช่การลดน้ำหนักแบบหักดิบเพียงแค่เธอเป็นคนเลือกทานเธออธิบายครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นที่รู้จักในเรื่องการใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพเช่นการดื่มน้ำเผือกเมื่อตอนอายุ ยี่สิบ ปีซึ่งพอเห เห็นผลการวิเคราะห์ร่างกายแล้วเผยให้เห็นว่าอาหารหลายอย่างที่เธอคิดว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆแล้วไม่เหมาะกับร่างกายของเธอเลยเมื่อฉันทำการวิเคราะห์ประเภทร่างกายพวกเขาบอกว่าผักรากไม่เหมาะกับฉันฉันกินมันโดยคิดว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่มันไม่เหมาะกับฉันเลยและไม่มีเนื้อสัตว์ใดดีสำหรับฉันมีแต่ปลาเท่านั้นที่โอเค เธอกล่าวเสริมว่าซูชิกับข้าวสวยและปลาดิบคือเมนูโปรดของเธอแม้ว่าตอนนี้เธอจะไม่ยึดถือกฎเกณฑ์เรื่องอาหารที่เข้มงวดอีกต่อไปแล้ว แต่ซอฮยอน ก็บอกว่าฉันรู้ว่าอะไรไม่เหมาะกับฉัน แค่นี้ก็พอแล้ว